คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ
ปัจจุบันเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าหากคนไทยไม่รู้จักพอเพียงและไปตามกระแสโลกาภิวัตน์ หรือช่วงที่กระแสดีก็จะใช้เงินกันอย่างฟุ่มเฟือย แต่เมื่อกระแสไปในทางลบก็จะมีความเดือดร้อน แต่หากรู้จักการใช้ชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะเป็นภูมิต้านทานสำหรับคนไทยและประเทศไทยได้
อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
การจัดทำสารคดีชุดนี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา และเพื่อเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้สามารถขยายผลไปสู่บุคคลอื่นและชุมชนอื่นๆได้ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นให้ประชาชนทั่วไป มีความสนใจและเข้าใจถึงคุณค่าของแนวคิดชีวิตพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย อย่างไรก็ตาม การผลักดันให้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เกิดเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นจริง และให้เป็นค่านิยมใหม่ของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อที่จะสร้างให้สังคมไทยอยู่เย็นเป็นสุข และยั่งยืนในอนาคต ก็จะต้องเริ่มต้นจากการปลูกฝังความพอเพียง ให้กลายเป็นค่านิยมในการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ของคนทั่วไปเสียก่อน
อยู่อย่างพอเพี ยงใกล้ตัวความสุขยังมี
และจากการที่กรมราชทัณฑ์มีนโยบายให้เรือนจำชั่วคราวและทัณฑสถานทั่วประเทศจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำแนวพระราชดำริตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมนั้น เรือนจำชั่วคราวเหรียงห้องจังหวัดตรังซึ่งปัจจุบันมีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่เจ็ดนายมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลผู้ต้องขังที่เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไปหรือนักโทษที่เหลือโทษจำคุกต่อไปไม่เกินห้าปี
ครับสำหรับเรือนจำชั่วคราวเหลียงห้องนะครับเดิมก็มีพื้นที่ ที่ใช้เป็นสวนยางนะครับของ เรือนจำจังหวัดตรัง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะมีประมาณสองร้อยกว่าไร่นะครับแล้วก็ ในประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับช่วงประมาณวันที่สองที่สามมีนาเนี่ย ก็ได้เปิดเป็น เรือนจำที่ทำงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยตอนนั้นทางเรือนจำ โดยท่านอดีตผู้บัญชาการเรือนจำ ท่าน สุรพลแก้วพลาไดท่านก็ได้นำ คณะข้าราชการไปดูงานที่ เรือนจำชั่วคราว เขากลิ้งนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตอนนั้น หลังจากกลับมาแล้วก็ได้ดำเนินการ ปรับปรุงพื้นที่ ตามร่องสวนยางให้เป็น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโดยนำ กิจกรรมทางด้านการเกษตร ทั้งการประมงในการเลี้ยงปลา นะครับปศุสัตว์ก็จะมีการ เลี้ยงแพะเลี้ยงไก่เลี้ยงต่างๆนะครับเนื่องจากความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ ที่นี่ ทั้งเจ็ดท่าน ที่ได้ร่วมฝ่าฟันกันมาตั้งแต่ตอนต้นก็ทำให้ตรงนี้กลายเป็นพื้นที่ ศูนย์สาธิตการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราได้รับความกรุณาเป็นอย่างสูงจาก ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือท่านชาติชายสุทธิกรม และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านไมตรีอินทุสุต นะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันในด้าน แนวความคิดแล้วก็งบประมาณ จนทำให้พื้นที่ สวนยางของเรือนจำชั่วคราวเหลียงห้องได้พัฒนาไปจนถึงการเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดตรังไป
อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ทั้งนี้เพื่อดำเนินการแก้ไข พัฒนาพฤติกรรม และนิสัยของผู้ต้องขัง ทั้งการให้การอบรม และการฝึกอาชีพทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะ โดยทางเรือนจำชั่วคราวเหรียงห้อง ได้กำหนดหลักการทำงานไว้สามมิติ มิติที่หนึ่ง เพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตข้าราชการ หรือเจ้าหน้าที่ให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มิติที่สอง เพื่อการบริหารองค์กรแบบพอเพียง และมิติที่สาม เพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้ต้องขังให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเมื่อพ้นโทษไปแล้ว
ในการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับ ที่เห็นอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่เองเนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือผู้ต้องขังเนี่ยครับ จะต้องดำรงตนโดยวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ และก็นำแนววิถีชีวิตตัวนี้เป็นแบบอย่างให้กับผู้ต้องขัง เพื่อเราที่จะได้อบรมให้เขา มีแนวทางมีวิถีชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในส่วนของผู้ต้องขังนั้นนะครับ หลังจากที่เขาได้มาอยู่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ จากครั้งแรกก่อนที่เขามาเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะไม่มี พื้นฐานไม่มีทักษะในด้านอาชีพในด้านการเกษตรนะครับ หลังจากที่เขามาอยู่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับเขาก็ จะมีความรู้มีทักษะในด้านอาชีพเพิ่มขึ้น เขาสามารถที่จะ นำแนวคิด นำความรู้ที่เขาได้รับจากการศึกษาอบรมในเชิงทฤษฎีและปฏิบัติตรงนี้ครับ ไปใช้กับตัวเขาเองภายหลังจากเขาพ้นโทษไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับชุมชน
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
เรือนจำชั่วคราวเหรียงห้องได้นำแนวพระราชดำริตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยการนำพื้นที่บางส่วนของเรือนจำจากที่มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง ไร่ มาจัดสรรเพื่อการใช้ประโยชน์ในการจัดทำโครงการ สี่ ส่วน คือ ส่วนที่หนึ่งเป็นป่าหวายเศรษฐกิจในสวนยางพารา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยดำเนินการร่วมกับโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา จำนวน สามสิบ ไร่ ส่วนที่สอง เป็นป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จำนวน สิบสอง ไร่ ส่วนที่สาม เป็นสวนยางพารา จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ซึ่งอยู่ในระหว่างการขอทุนปลูกทดแทน จำนวน สี่สิบสอง ไร่ ส่วนที่สี่ เป็นคอกปศุสัตว์ จำนวน ห้า ไร่ จุดเด่นของเรือนจำชั่วคราวเหรียงห้อง จนทำให้ทางเรือนจำได้รับโล่เกียรติยศจากนายกรัฐมนตรี ประเภทหน่วยงาน องค์การภาครัฐในส่วนภูมิภาคตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือการนำพื้นที่ว่างบางส่วน และพื้นที่ในร่องสวนยางพาราจำนวน ห้า ไร่เศษมาดำเนินการใน ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านการเกษตรมีการทำแปลงนาสาธิต การปลูกพืชผักสวนครัวที่ใช้บริโภคในครัวเรือนหลายสิบชนิด เช่น ผักเหมียง มะพร้าว การเพาะเห็ด และการปลูกพืชตามซุ้มไม้เพื่อความสวยงามและบริโภค สอง ด้านการประมง มีทั้งการเลี้ยงปลาในบ่อธรรมชาติ การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกในร่องสวนยางพารา โดยไม่มีการถ่ายน้ำ แต่ใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม บำบัดน้ำเสีย ทำให้ปลาไม่มีโรค ผิวสวยและโตเร็ว เช่น ปลาทับทิม ปลาดุก ปลาสวาย ปลาจระเม็ดน้ำจืด ปลาตะเพียน ปลานิล และกบ สาม ด้านปศุสัตว์ มีทั้งการเลี้ยงสุกรพันธุ์ เลี้ยงเป็ดไข่ และเลี้ยงแพะพื้นเมือง สี่ ด้านพลังงาน ทางเรือนจำได้มีการทำเตาเผาถ่านถังขนาด สองร้อย ลิตร ทั้งนี้นอกจากจะได้ถ่านจากไม้มาทำเชื้อเพลิงแล้ว ยังได้น้ำส้มควันไม้มาสกัดเป็นน้ำยาปราบศัตรูพืชอีกด้วย ห้า ด้านสิ่งแวดล้อม ได้มีการทำจุลินทรีย์ อี เอ็ม เพื่อนำมาใช้บำบัดน้ำเสีย รักษาสภาพน้ำ กำจัดกลิ่น และตัดวงจรของแมลงประเภทที่วางไข่ รวมทั้งการทำปุ๋ยชีวภาพ เพื่อใช้เป็นปุ๋ยในการบำรุงพืชผัก ไม้ดอก ไม้ผล และผลของการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ได้ส่งผลดีในสองส่วน คือ ส่วนของเจ้าหน้าที่ ทำให้เจ้าหน้าที่มีความรู้และความเข้าใจวิถีชีวิตในการดำรงตนตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ด้านของผู้ต้องขัง ทำให้ผู้ต้องขังมีความรู้และมีทักษะในด้านอาชีพ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำรงตน และประกอบอาชีพเมื่อพ้นเรือนจำ
การ ปรัชญาของในหลวงมาใช้ หนึ่ง อ่ามันช่วยให้ประหยัด สองช่วยให้มีเวลาว่าง น้อยลงเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง สามารถทำให้เรา สงบ พ้นโทษออกไปแล้วกัน จ่ายได้มากจ่ายได้ได้ซึ่งเพราะ เศรษฐกิจพอเพียงนี้บางคน ยังไม่รู้ที่ ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวง ผมได้มาศึกษาที่นี้ได้เพิ่มเติมขึ้นก็รู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นมาก บางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่รู้ที่ได้มาเรียนรู้ที่นี้ ก็มาก
หลังจากเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำจาก ของวัดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ให้ไว้กับผมตั้งใจว่าจะเรียนรู้ตรงเนี้ยเพื่อไปประกอบใจที่บ้าน แล้วก็สร้างตัวให้ชาวบ้าน ที่บ้านได้รู้จักวิธี วิถีชีวิต ในการเป็นอยู่ของ บ้านเราแล้วก็ วิถีชีวิตตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์มาครับเป็นประโยชน์กับ คนบ้านเรามาครับ แล้วก็จะเอา หลายๆอย่าง ไปต่อยอดตรงนั้นเพื่อจะสร้างให้กับ คนบ้านเราได้ดูแนะนำให้คนบ้านเราได้เห็น ว่าจริงที่ปรัชญาของนายหลวงแต่ให้มาเป็นฟักปลอดปิด ฟักปลอดสารพิษต่างๆนะจะได้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอะไรต่างๆเนี่ยคือ ทุกอย่างเราได้ไม่ยากครับไม่ต้องลงทุนมากครับผมจะเอา เวลาตรงนี้เดี๋ยวผมเสียโอกาสมาแล้ว พลิกวิกฤตเป็นโอกาส จะเรียนรู้ให้มากที่สุดครับ เพื่อไป พัฒนาครอบครัวของผมต่อไปนะครับในวันจากหลังจากผมพ้นตัวลงไปแล้ว นะครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่าง
ปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเหรียงห้อง ถือเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของสถานศึกษา กลุ่มเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และยังถูกใช้เป็นสถานที่ประชุมเชิงปฏิบัติการด้วย ซึ่งหากนับตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงล่าสุดจะพบว่า มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วเกือบ สองร้อย คณะหรือจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น คน
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ